มีหลายคนถามว่าทำมาตรฐานแรงงานไทยแล้วได้อะไร ทำไมต้องทำมาตรฐานแรงงานไทย คำถามเหล่านี้เรามีคำตอบค่ะ
สวัสดีค่ะ เบญจพร ชวลิตานนท์ ตัวแทนฝ่ายบริหาร บริษัท ซีเฟรชอินดัสตรี จำกัดมหาชนค่ะ บริษัท ซีเฟรชเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายกุ้งแช่แข็งส่งต่างประเทศค่ะ มีโรงงานอยู่ที่จังหวัดชุมพร ปัจจุบันนี้มีพนักงานรวม 1,800 คนค่ะ ข้อกำหนดมาตรฐานแรงงานไทย จึงเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในการบริหารจัดการแรงงานที่เหมาะสมของทางซีเฟรชเองค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำมาตรฐานแรงงานไทยของบริษัทนะคะ ก็เริ่มจากผู้บริหารนะคะ เล็งเห็นถึงความสำคัญในการดูแลคุณภาพชีวิตของพนักงาน คุณภาพชีวิตของพนักงานต้องดีนะคะ มีรายได้ที่มั่นคง มีการทำงานที่ปลอดภัยทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ รวมถึงการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ ในวัฒนธรรมที่แตกต่างอย่างเท่าเทียมกันค่ะ เพราะคนของเราเยอะ มีทั้งหลากหลายสัญชาตินะคะ ปัจจุบันนี้บริษัทได้รับการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย ระดับสมบูรณ์นะคะ เป็นเวลาต่อเนื่อง 14 ปีแล้วค่ะ สำหรับมาตรฐานแรงงานไทยก็จะมีการปรับเวอร์ชันปรับความเข้มข้นนะคะ ทวนสอบข้อกำหนดอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้มาตรฐานแรงงานไทยของเราอะค่ะสอดคล้องกับมาตรฐานแรงงานทางด้านสากลค่ะ เวอร์ชันปัจจุบันก็จะเน้นทางด้านของความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะทางด้านแรงงาน เช่นกันค่ะองค์กรของเราก็ต้องพัฒนาคุณภาพชีวิตของพนักงานในวงกว้างด้วยเพื่อให้สอดคล้องกับข้อกำหนดอันนี้ค่ะ ตัวบริษัทเองนะคะก็ยังสนับสนุนซัพพลายเออร์และส่งเสริมผู้เกี่ยวข้องตลอดห่วงโซ่อุปทานของเราอะค่ะที่ต้องมีหน้าที่ในการใส่ใจแรงงานและดูแลแรงงานตามข้อกำหนดมาตรฐานแรงงานไทยด้วยค่ะ บริษัทเชื่อมั่นนะคะว่าคุณภาพสินค้าคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่ดีนั้นนะคะจะต้องเริ่มจากคุณภาพชีวิตของพนักงานที่ดีด้วยค่ะ ตลอดเวลา 14 ปีของบริษัทในเรื่องของการรับรองมาตรฐานแรงงานไทยมานะคะ โอกาสของบริษัทก็จะเป็นในเรื่องของบริษัทมีภาพลักษณ์ที่ดีนะคะ ต่อลูกค้าต่อสังคมค่ะ ต่อแรงงาน บริษัทมีโอกาสในเรื่องของความสามารถทางการแข่งขันที่มากขึ้นนะคะ หลังจากนี้บริษัทมีความมุ่งมั่นที่จะต้องพัฒนาคุณภาพชีวิตของพนักงานของเราต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ